<laughs> เอาละครับผิดเพี้ยนนิดหน่อยต้องขอโทษขออภัยนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์บุรีรัมย์เจอร้อยเอ็ดครับเอาละครับ พี่ทูลเอ้าเจ้าก๊อฟโอ้ มาแล้วครับแต้มแรกครับของพี่เบิร์ดนางรองครับ โอ้โห พี่เบิร์ดนางรองนะครับ รับทำเสื้อครับพี่เบิร์ดนางรอง จวกโอ้โห
ไอ้นาย นาย
ใช่ปะ โอ้โหเจองานหนักแน่นอนครับพี่เบิร์ดนางรองครับ พี่เบิร์ดบอกว่าไม่ใช่งานง่ายแล้วเรานะครับเอาแล้วครับ เจอสดสดอย่างเจ้าก๊อฟครับ <laughs> พี่ทูนว่าไง ทูนอดีตพุทธบูชา ยกเข้าไป ตีหัวเอาติดเกี่ยวพี่ทูนครับตามไปยกเอาล้นมาว่าไงครับเปิดครับ พี่เบิร์ดยกดาบสองเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหซันแบ็กหนีทางครับ โอ้แบ็กครับ แบ็กนรกครับ <laughs> โอ้โหนะครับ ซันแบ็กขี่ซ้ายขี่ขวาครับ เอา โอ้โหสองต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ บุรีรัมย์ครับ สองต่อศูนย์พี่เบิร์ดตัดไปว่าไงเจ้าก๊อฟเปิดพี่ทูลยกเจ้าก๊อฟ โอ้โห
ไอ้น้ำลอยในในบอล เดินมันไปหา
โอ้โห
เดินมันไปหา
ศูนย์ต่อสองครับ พี่ทูล โอ้ยพี่เบิร์ดหลงครับลูกนี้ โอ้ยิงซ้ายเลยครับ <laughs> เอาเลยครับพี่ทูลครับ หนึ่งต่อสองเลยครับ หนึ่งต่อสอง เอาแล้วครับยิงมาแล้วครับ ซันแบ็ก เอาติดเกี่ยว โอ้โห ปาดติดเกี่ยว ก๊อฟแก้ไขมาหนึ่งครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดสอง ซันแบ็กโอ้ โอ้โห ซันแบ็กดีจริงครับ เอาเลยครับ สองหนึ่งครับตัดไปพี่ทูนหนึ่งโอ้ ทูนสอง ก๊อฟโอ้โห
นายเอาเลยหายแล้วทีนี้ แอดมิน แอดมินแอดมินเอ้ยเตะก่อนเอา
เอาแล้วครับ เชิญงานยากแล้วครับพี่เบิร์ดนะครับ ทีมงานบุรีรัมย์ เจอเดินสายอย่างทูลพุทธบูชาหนีโควิดมาโอ้โห เอาแล้วครับ หนีโควิดมาจากกรุงเทพครับ ลงอีสานครับเอาแล้วครับ เอา เอาแล้วครับ เอาแล้วครับทูนครับพี่ทูนครับเอาเลยครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านไทยเจริญที่เคารพรักทุกท่าน
เอาแล้วครับ
มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
เนื่องด้วยมื้อนี้ดิฉันก็มีหัวข้อประชุมที่ที่
หนึ่ง สอง
ที่จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ
หนึ่ง ฟรีบอลหรือเปล่าก๊อฟน้อย
อยู่หลายเรื่องเนาะค่ะเนาะ
โอ้เรียบร้อยครับ
ในเวลาหกโมงแลงของมื้อนี้ ที่ศาลาประชาคมบ้านไทยเจริญของเฮา ถ้าผู้ใดเสร็จจากภารกิจทางบ้านแล้วก็ขอเชิญออกมาประชุมรวมกันนะคะ บ่ว่าจะเป็น
โอ้
อบต อสม คณะกรรมการหมู่บ้านทุกคน
พี่ทูนยกมาเอาแล้วพี่เบิร์ดหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาร่วมประชุมทุกหลังคาเรือน
พี่เบิร์ดสองซันแบ็กนรกหรือเปล่าเกี่ยวติดเกี่ยวพี่ทูน
เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง
ยกขึ้น เอ้าโอ
ขอประชาสัมพัน้ธ์อีกรอบนะคะเนาะ
ยเจ้ากอบครับ
มื้อนี้ ตัวดิฉันก็มีหัวข้อประชุมที่สำคัญ ที่จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ
เอาติดโอ้หาย
อยู่หลายเรื่องเนาะค่ะเนาะในเวลาหกโมงแลงของวันนี้
ยกเข้าไปเจ้ากอบ
ที่ศาลาประชาคมบ้านไทยเจริญของเฮา
เอ้า โอ้โห
ก็ขอเชิญออกมาประชุมร่วมกันได้ค่ะเด้อ
พี่สวัสดีครับ
ดิฉันก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแต่เพียงแค่นี้
อ้าวไม่เป็นรีชาร์ป ไปทุกที่ที่มีตะกร้อครับพี่
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โห เดี๋ยวตามไปบุรีรัมย์อยู่นี่ ยกเข้าไปว่าไงเอ้า พี่ทูล โดนลูกเขี่ยครับ ยกไป เอ้า ออกครับ เฮ้ย
ไปแพ็คของดีกว่าไหม เออตอนนี้กำลังวุ่นวายเลยโทรกันอยู่สายไหม้หมดแล้ว
พี่เบิร์ดก็ยังไม่ยอมโอ้ยพี่เบิร์ดปิ้นนิดนึงยกเข้าไป ว่าไง โอ้ยทำเสื้อเยอะๆครับพี่เบิร์ด โอ้ย มาสนับสนุนนักกีฬาหรือเปล่าพี่ แปดเท่า อะไรล่ะแต้ม ว่าได้ยิน ยกเข้าไป อ่ะมา ซันแบ็กดีจริงครับ หกหก โทษทีครับสกอร์อยู่ที่ หกต่อหกครับ พี่เบิร์ตตัดไปเอาเจ้าก๊อฟเปิดครับพี่ทูนยกอีกครั้ง เอ้าโอ้โห โอ้โห เจ้าบ้านครับมีเสียงแล้วครับ เอาเลยครับเจ้าบ้านครับ สกอร์อยู่ที่หกเท่าครับ วันนี้เราเปิดหูเปิดตากันอยู่ที่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สนามกีฬาของชุมชนยกเข้าไปจวบ มันมีสองสนามนะครับ หกเท่าครับฝั่งทางนู้นก็โอ้โหไม่ใช่ย่อยครับต่อสองหนึ่งครับต้นฟุกสารคาม เตะกลางแกล้งเลยครับ <laughs> โอ้ยพี่เบิร์ด <laughs> รถมีให้พี่ไปเลย เอาเลยครับพี่เบิร์ดหนึ่งพี่เบิร์ดสอง <laughs> เอาเอาเอารถมาให้ประจำการเลยใช่ไหมพี่แม็กไปเลย หกเท่าครับ เอาละครับ ยกก็มาเจ้า ครึ่งรอบเอาติดเยอะโอ้ยพี่เบิร์ดลื่นครับ โอ้สนามมีดินครับลื่นแล้วครับ
พี่
ครับ
เดี๋ยวเจอของนี่ไปเองนะ
พี่เบิร์ดยก เอาแล้วครับโอ้โหซันแบ็กดีจริงครับ ไม่รับครับจำเงี้ยงครับ ดูกันยาวๆครับ ดูกันยาวๆดูกันยาวๆนะครับ ยกไปว่าไงเจ้าก๊อฟหนึ่ง พี่ทูลยกสองเจ้าก๊อฟตีหัวเอ้าพี่เบิร์ดไม่รับเลยครับลูกนี้ รับยากครับ ผู้เฒ่าเนาะ เศร้าเหรอ เตะเอาเตะเอาเหรอพี่บอย ลากเตะผู้เดียวตากแดดอยู่ <laughs> เอ้าโอ้ ซันแบ็กดีครับ นี่แหละครับค่ายบุรีรัมย์ครับค่ายซันแบ็กครับ เตะทุกลูก หกเท่าครับ ยกไป ต้นฟุกต้องเจอหนุ่มบุรีรัมย์ไหมพี่ ต้องเจอหนุ่มบุรีรัมย์ไหม <laughs> ฝันร้าย สนามตรงไหนครับ ถ้าขับรถจากบุรีรัมย์ถึงสี่แยกโลตัสพยัคฆ์เลี้ยวทางไหนครับ ขับรถจะมาจากบุรีรัมย์สี่แยกโลตัส พี่บอยพี่บอยขับมาจากบุรีรัมย์ สี่แยกอะไรนะ สี่แยกโลตัสเลี้ยวทางไหนเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับมาเลยครับพยัคฆ์ครับ บ้านหัวหมูนะครับถามเลยนะครับ
พี่บ่ได้บอกว่าแลกขามในตอนแรก กับพี่บอกพี่บ่ได้บอกว่าแลกขามในตอนแรก เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตกลงว่าแลกขามเนี่ย เอาโอเคโอเค ข่อยเห็นว่าเจ้าขามลูกสองหลังตีนข่อยก็ให้นะ แม่นบ่ล่ะ เอาโอเค เอาแลกขามโอเค
เอาแล้วครับตกลงกันไปเอาแล้วครับ
ลูกสองได้แค่แปรเพราะว่าเพราะว่าเจ้าล้นหลังตีนมาสองลูกข่อยก็ให้นะ โอเค เพราะว่าล้นลูกลูกลูกหลังเท้าก็ได้แล้ว ลูกเดียวได้แค่แปรเพราะว่าข่อยให้เด้ โอเค
หกเท่าครับ ตัดมาสกอร์อยู่ที่หกเท่าสู้กันนานแล้ว จวกเอาโอ้โห โอ้โหฟาวแล้วครับเอาแล้วครับปลดล็อกแล้วครับ โอ้โห มาเลยครับปักหมุดให้แล้วนะครับนะครับปักหมุดให้แล้วนะครับ นะครับผมในในในแคสใช่ไหม ครับปักหมุดให้แล้วนะครับมาเลยนะครับถ้า ท่านผู้ชมหรือนักตะกร้อเดินสายมาจากบุรีรัมย์นะครับถึงสี่แยกแล้วเลี้ยวขวาเลยครับ วัน วันนี้เรามีนะครับเรามีถึง กลางคืนแล้วครับตอนนี้ เราจะ เดินสาย เข้าสนามกลางต่อเลยแหละครับ ดูนักตะกร้อเยอะแล้วครับตอนนี้ หกต่อเจ็ดครับ ตัดมาเจ้ากอฟลากเล่นเอง โอ้ โอ้ยทำดีครับเจ้ากอฟครับ โอ้โหเสิร์ฟกินแล้วครับพี่ทูน โอ้โหทูนร้อยเอ็ดครับ ผมก็เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ โอ้ยยังไงสิเกม เอาแล้วครับ ตัดมา พี่บอโอ้ โอ้ยเบิร์ดจะเวทอย่างนี้เบิร์ดเนี่ย เอาแล้วครับพี่เบิร์ดโอ้วิ่งเร็วจริงๆพี่เบิร์ดซันแบ็กโอ้ หกต่อเก้าครับ ตัดไปว่าไงครับเจ้าก๊อฟเปิดพี่ทูนยกก๊อฟน้อยโอ้โห เก้าต่อหก พี่ทูนตัดมาพี่เบิร์ด ว่าไงยกเข้าไป ซันแม็กโอ้ สิบต่อหกแล้วครับตอนนี้ สิบต่อหก ยกมาว่าไงพี่เบิร์ดนางรองของเราเดินสายอยากบุรีรัมย์ ฟุกแต้มทะเลฟุก ก็รอกันโดนนักเหรอ ตั้งแต่แดดแก่ๆคุณไหม หกต่อสิบโอ้ เอาแล้วครับ ออกลูกเสิร์ฟแล้วครับพี่เบิร์ดครับ เจ็ด เจ็ดต่อสิบครับลูกเสิร์ฟเริ่มทำงานแล้วครับพี่เบิร์ดเอาโอ้ ถ้าข้ามไปไม่มีสิทธิ์รับนะครับลูกเมื่อกี้นะครับ โอ้ ค่าขับรถมา สิบต่อเจ็ด ยกเข้ามาพี่เบิร์ดหนึ่งพี่เบิร์ดสองว่าไง โอ้โห พี่ซันแบ็กนี่โอ้โหบอกซันแบ็กหลอกก็กระทืบหลอกดีจริงๆครับกระทืบยอดเลยครับ ยอดถึงหลุยไอ้ เอ้าโอ้โห ฝั่งทางนู้นก็มันฝั่งทางนี้ก็มันครับล็อกกันไปล็อกกันมาครับ สิบต่อเจ็ด หยอดพี่เบิร์ดยกโอ้ยกสวยครับตรงนี้ ไม่ได้รับเหรอครับ ถ้ายกเข้าหัวเน็ตอย่างนี้ซันแบ็กมาเลยโอ้โห บอกได้เลยนะไม่ต้องเกี่ยวครับ จำเงียงครับ เจ็ดต่อสิบตัดไปว่าไงยกก็เปิดปิดทุนยกเอา ปาดโถเหนียวครับ ไม่เหลือแล้วครับถ้าแบบนี้ครับจะยกเข้าหัวเน็ตแบบนี้ครับโอ้โหเบิร์ดนางรองครับแน่นจริงๆครับ โอ้ ภาษาบ้านผมเอินจำเงียงครับ
แถมแรกขาแกไหมล่ะ
แปดสิบเอา เอาเลยครับอุ้ยปิดเบี้ยวนิดนึงพี่ทูนตามยกมาก็เปิดโอ้ยติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้ยห่างนิดนึง ปาด โอ้ยครับแต้มไล่มารวดเลยครับเก้าต่อสิบแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ต้องพักดื่มน้ำนะครับพี่ทูลพุทธบูชาครับ ออดีตพุทธบูชาครับหนีโควิด หนีโควิดลงบ้านครับ ตัดไปว่าไงครับโอ้โหไม่ข้ามครับ สิบต่อ เก้า เอา เข้าอ๋อจ้ะโอ้ยติดเกี่ยวโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเหนื่อยแล้วครับคู่นี้ มาไงครับเจ้ากอฟเปิดพี่ตูนยก เอา สู้กันครับ สิบต่อเก้าบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์มาเลยครับบุรีรัมย์ครับเชียร์บุรีรัมย์ก็ว่ากันไปนะครับแชร์ด้วยนะครับ เอาโอ้โหพี่เบิร์ดนางรองครับเกี่ยวหลังเท้าให้ดูครับโอ้โหพี่ทูน โอ้โหเป็นแต้มแล้วครับ โอ้ยเบิร์ดยอมเลยเบิร์ดว่า ปล่อยเตะลงเลย โอ้ ยกห่างนิดนึงก็ติดเกี่ยวแล้วครับ สิบเอ็ดต่อเก้า โอ้โห พี่เบิร์ดปล่อยนึกว่าลูกออกลูกดีครับ สองแต้มรวดเลยครับตอนนี้ครับ
สามร้อย
ลูกเดียวเกมครับสิบสองต่อเก้า เกมไม่เกม ให้คำตอบจาก พี่เบิร์ต กับทีมงานบุรีรัมย์ผมไม่รู้ชื่อพี่เขาติดแก้โอ้ โอ้โหดาบสอง ไม่ต้องเกี่ยวนะครับดูเสีย โอ้ยถ้ายกหัวเน็ตแบบนี้ก็คือ ไม่ต้องเกี่ยวเลยครับถ้าซันแบ็กครับ เอาละครับพี่เบิร์ตล็อกสิบสองอยู่หรือไม่ครับต้องต้องรอชมครับ เก้าต่อสิบสอง เอาละครับเสิร์ฟดีครับพี่เบิร์ต อาร์ต พี่กักตีเนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ทุนแก้แต่แต่แต่ว่าไอ้คนลงตังเนี่ยมันมี ผมไม่ มันไปแล้วคนลงตังติดละ สามดอก
สิบต่อสิบสอง ก๊อฟเปิด พี่ทูนยกโอ้ เอาละครับ สิบเอ็ดสิบสองแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง
มาเลยเรา
ออกแล้วครับ
เราเราเป็นเป้า ขาไปดิเว้ย เป็นยังไงขาแดงๆ
ทางแดง
เจ็บเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่มีสภาพไหนที่ดีบ้างเลยวันไหนที่ดีที่เจอกันนี่ไม่เจ็บ
เออ
มันก็ได้ซ้อม
เด้อ
เห็นกระโดดอย่างกับหนังจีนอยู่ตึ้งตังตึ้งตัง
เอาละครับเปิดพี่เบิร์ดนางรองยกเข้าไป โอ้ยบ่เหลียดอกมันยกเข้าหัวเน็ตปันเนี่ย ยกง่ามปันเนี่ย
เขาจะแลกขามซันแบ็กมีใครรับ ทางฝั่งฝั่งทั้งโซนทั้งนี้โซนทั้งนู้นเขาจะขามซันแบ็กกับโซนทั้งนี้ มีคนรับไหม มีใจหรือเปล่า อ๋อ ดาบจะคุมอยู่
<laughs>
ได้ครับ
เกมไม่เกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ด ตัดมาเปิดพี่เบิร์ดยกเอาห่างนิดนึง โอ้เกมจนได้ครับ เอาแล้วครับ ฟังท่านหุ่นครับ พี่ทูนและเจ้าก๊อฟชนะพี่เบิร์ดนางรองนะครับกับพี่ชายไปนะครับ ได้สกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดแต้มครับโอ้ยบุรีร้อยเอ็ดชนะบุรีรัมย์ครับ